ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนะครับ พระธรรมที่เราจะเริ่มศึกษาด้วยกัน นั่นก็คือพระธรรมโยชูวานะครับโยชูวาเป็นใครโยชูวาเป็น ลูกศิษย์ที่โมเสสได้ตระเตรียมไว้ นะพระเจ้าใช้โมเสสนำชนชาติอิสราเอล ออกจากการเป็นทาสจากอียิปต์เพื่อกลับเข้าไปในแผ่นดินแห่งคานาอันที่พระเจ้าสัญญาไว้ แต่ในพระคัมภีร์ข้อที่1ในตอนนี้ว่าโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์สิ้นชีวิต นะครับ พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาบุตรนูนผู้ช่วยของโมเสส แม้ นะครับ โมเสสจะตายแต่พันธกิจของพระเจ้ายังไม่สำเร็จ พระเจ้าจึงใช้และเรียก โยชูวาซึ่งเป็น ในที่นี้พระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นผู้ช่วยที่โมเสสได้ตรัสเตรียมไว้ และ เพื่อมอบหมายให้ดูแลรับผิดชอบ งาน หรือแผนการ ที่พระเจ้า ทรงมีต่อชนชาติอิสราเอลให้สำเร็จ วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าพระยาเวห์ทรงเรียกโยชูวา ถ้า เราเป็นโยชูวาเราจะรู้สึกอย่างไรเราเป็นผู้ช่วย เมื่อเปรียบเทียบกับ นะครับโมเสสเองซึ่งเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าอยู่ด้วยทำการอัศจรรย์หมายสำคัญนิมิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยไม่เคยมีใครทำมา แต่ว่า โยชูวาต้องรับผิดชอบนำชนชาติอิสราเอล จำนวนมากเข้าไปต่อสู้กับศัตรูแน่นอนท่านคงจะรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจในสิ่งที่ ท่านทำ นะแต่พระเจ้าวันนี้ไปพูดกับโยชูวา มีอยู่ทั้งหมด3ประการด้วยกันคือ ทรงมอบพันธกิจให้แก่โยชูวาทรงสัญญากับโยชูวาและทรงกำชับหรือบัญชาโยชูวาให้กระทำให้เรามาดูประการที่1พร้อมกับบทเรียนนะครับ ประการที่1คือพระยาเวห์ทรงมอบพันธกิจแก่โยชูวา พันธกิจนั้นคืออะไรอยู่ในข้อที่2ถึงข้อที่4คือยึดครองแผ่นดินแห่งพันธสัญญา เราได้ยกให้พวกเจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้ มีคำว่ายกให้ ยกให้ยกให้นะครับปรากฏพูดถึงหลายครั้งด้วยกัน คือคำ สัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้กับบรรพบุรุษ คืออับราฮัม ว่าจะยกแผ่นดิน คานาอันนี้ให้กับเขาครอบครอง นะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้คือเมื่อสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้พระเจ้ากระทำตามสัญญานั้น นะ พระเจ้าไม่เคยบิดพลิ้ว หรือบิดเลิกสัญญานั้นมีแต่มนุษย์ที่จะทำไมครับเป็น เหตุ นะ แต่พระเจ้าไม่เพียงแต่ กระทำตามสัญญาพระเจ้ายัง ใช้นะครับโยชูวา กระทำให้พระสัญญานั้นสำเร็จ พี่น้อง พระเจ้าใช้เราอย่างไรอะไรครับ ที่พระเจ้ามอบหมายพันธกิจให้เราทำพระเจ้าเรียกเราเลือกเราให้มารู้จักกับพระองค์พระองค์มีพระประสงค์แผนการของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เราต้อง ค้นหา และดูว่าอะไรคือ นะครับพันธกิจหรือ แผนการ พระประสงค์ที่พระเจ้าต้องการให้เรา มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อพระองค์ ประการที่สองครับพระยาเวห์ทรงสัญญากับโยชูวา มีสองคำสัญญาด้วยกันอยู่ในข้อที่5นะฮะ สัญญา 2.1 คือชัยชนะ โดยที่พระคัมภีร์กล่าวว่าไม่มีใครยืนหยัดต่อหน้าเจ้าตลอดชีวิต โอ้โหนี่เป็นคำ ที่สัญญาและคำหนุนน้ำใจโยชูวาได้ดีมากว่าเมื่อเขาไป ข้ามไป ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นที่เขาต้องออกไปทำศึกสงคราม และ พระเจ้า สัญญากับเขาว่าเขาจะได้รับชัยชนะตลอดชีวิตของเขา อิสราเอลนะครับ เป็นคน ปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์เขาไม่เคยฝึกฝนเรื่องสงครามเขาไม่เคยทำสงครามตลอดหลายร้อยปี แต่แผ่นดินที่แห่งพันธสัญญาคนคณาอันอยู่นั้น กลำศึกสงครามมาตลอดและมีอาวุธมีรถรบ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอิสราเอลแล้วอิสราเอลไม่มีทางที่จะชนะได้เลย แต่ ในสายตาของมนุษย์ว่าไม่มีทาง แต่ในพระสัญญาหรือในสายพระเนตรของพระเจ้า ทำไมครับพระเจ้าบอกว่า เขาจะได้รับชัยชนะ นะครับ 2.2 ครับ ทรงสถิตอยู่ด้วย เราจะอยู่กับเจ้า เหมือนอย่างที่อยู่กับโมเสสและจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าแล้ว อันนี้อาจจะเป็นเหตุผล ทำไมจึง เรามั่นใจได้ว่า เราจะได้รับชัยชนะก็เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรา แล้วพระคัมภีร์พูดได้ดีมากในข้อที่5นี้ว่า นะครับเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นคืออยู่กับ โยชูวาเหมือนกันกับที่อยู่กับโมเสส พระเจ้าพูดคุยสนทนากับโมเสสแบบหน้าต่อหน้า พระเจ้ามีความสัมพันธ์และเรียกโมเสสว่าเป็นผู้รับใช้ของเรา นะ พระเจ้าสัญญากับ โยชูวาด้วย พระเจ้าจะอยู่กับโยชูวา เหมือนกับอยู่กับ โมเสสและพระเจ้าก็สัญญาว่าจะอยู่กับเรา ทุกคนคริสเตียนที่เชื่อและยิ่งกว่านั้นอีกในพระคัมภีร์ได้บอกว่า พระเจ้าทรง สถิตอยู่ในชีวิตของเรา ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในยุคแห่งพันธสัญญาใหม่ ในยุคพระคุณ นะครับ เรา มีพระเจ้า ผู้ทรงสถิตประทับอยู่ในชีวิตของเราเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องกลัว พระเจ้าจะช่วยเรา ในการทำสงคราม ฝ่ายวิญญาณ และเราจะได้รับชัยชนะ ประการที่3ครับพระยาเวห์ทรงบัญชาโยชูวา จริงๆเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด บัญชา อยู่ในข้อที่6ถึงข้อที่9โดยใช้คำพูดคำว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดพูดถึง3ครั้งด้วยกัน ผมจะแบ่งนะครับ ครั้งที่1ใน 3.1 จงเข้มแข็งและกล้าหาญ ที่จะสำเร็จตามพระสัญญา ในข้อที่6จะทำให้ชนชาตินี้รับแผ่นดินเป็นมรดกซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ พระเจ้าพูดอีกครั้งหนึ่ง กำชับอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาจะสำเร็จแน่นอน แต่เพียงแต่ โยชูวาต้องทำ สิ่งที่พระเจ้าบอกคือ ให้เข้มแข็งและกล้าหาญ พระเจ้าต้องการให้พวกเรามีความเข้มแข็ง และมีความกล้าหาญได้อย่างไร ก็อย่างที่พูดไป นะครับก่อนหน้านี้ในข้อ2ของพระเจ้าอยู่ด้วย กับเรานั่นเอง ประการที่ 3.2 ครับ จงเข้มแข็งและกล้าหาญกระทำตามบัญญัติเดี๋ยวทำบัญญัติอยู่ในข้อที่7ถึงข้อที่8พระคัมภีร์ใช้คำดีมากอย่าหัน ไปทางซ้ายหรือขวาเรามักจะซิกแซกนะครับหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงอะไรพวกนี้นะครับ นะ อย่าห่าง คือปากของเรา พอพูดถึงบัญญัติของพระเจ้าเวลาเราเองเจอพบปะพี่น้องสามัคคีธรรม เราพูดเรื่องอะไร เราใช้ปากของเรามักจะพูดถึงเรื่อง นะครับ ฝ่ายโลกสิ่งต่างๆแทนที่จะพูดเรื่องพระเจ้าและยิ่งร้ายกว่านั้นบางครั้งเราใช้ปากของเราพูดนินทาว่ากล่าวพี่น้องของเรา จงใคร่ครวญคือใจและความคิดภาวนา พระธรรมของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับแล้วจง ทำทุกข้อที่บันทึกไว้ และผลลัพธ์นั้นครับก็คือว่าเจ้าจะมีความเจริญ และประสบความสำเร็จพี่น้องถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จและความเจริญในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวชีวิต การสมรสใน ทุกๆด้านผมกล้าพูดได้ เราต้องปฏิบัติตามสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนเรา อย่าห่าง อย่าหัน ให้ใคร่ครวญและให้กระทำตามและ 3.3 สุดท้ายครับทรงสถิตอยู่ด้วย จงเข้มแข็งและกล้าหาญ นะครับทุกที่ที่เราไป นะครับขอฝาก ไว้ให้กับพวกเราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้